โทรมาหาผมมีเรื่องอะไร
ไม่ก็ก็อันนี้ผมเป็น Call Center นะครับเห็นมีว่าวัสดุตกค้างอะครับ
อะไรครับ
ก็เอ่อทางพี่กดเก้ามาทางระบบก็โอนมาอยากรู้ว่ามีวัสดุตกค้างมีเลขไหมครับ
กดเก้าอะไรครับผมกดรับสายอยู่เนี่ย
เออผม ผมก็รับสายเหมือนกันผมก็กดรับสายเหมือนกัน
อ่ะรับสายแล้วคุณโทรมาอะไรของคุณ
ผมไม่ได้โทรเลยครับอันนี้อันนี้คือผมอ่ะเป็นเอ่อไปรษณีย์ไทยแล้วก็คือทางพี่มีวัสดุตกค้างแล้วพี่เป็นคนกดเก้ามา
คือ ไปรษณีย์ไทย ไปรษณีย์ไทยมีอะไรครับว่ามา
อ่าอ่ารบกวนขอเลขพัสดุหน่อยครับ
ขอเลขพัสดุ
ครับ
ขอทำไมครับไม่เคยจะส่งไปรษณีย์ไม่เคยสั่งซื้อของขอได้ไงครับ
เอา อ้าวแล้วก็เห็นพี่กดเก้ามา
ผมกดรับสายไม่กดเก้า
เออพี่เออโทษทีนะครับอันนี้ก็คือถ้า คือมีพัสดุตกค้างก็เลยแล้วทางระบบเราอะโทรไปโทรไปแจ้งว่ามีพัสดุตกค้างก็เลยจะให้เห็นมีกดเก้ามาในระบบก็ขึ้นอยู่
แจ้งพัสดุตกค้าง
อืม
ไปรษณีย์ก็โทรหาคนนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ไปรษณีย์ไม่ได้โทรหาผมทางผมมาเป็นไปรษณีย์ครับ
อ่ะ ไม่ไปรษณีย์แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะคุณโทรมาหาใคร
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ก็ทางระบบไปรษณีย์อะโทรไปบอกว่าพัสดุตกค้างก็เลยว่าจะให้ก็เลยทางคุณอะกดเก้ามา
โทรมาทำไมโทรมาทำไมมีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
ผมกดรับสายผมไม่กดเก้า
เออก็ก็ในระบบมันกด
อะไรวะ
กดเข้ามาครับ
ระบบอะไร
ก็ทางระบบเนี่ยแหละครับ อันนี้ผมเป็นไปรษณีย์อะครับ แล้วทางพี่มีพัสดุตกค้างอยู่ มีชื่อพี่ พี่พอมีชื่อนามสกุลไหมครับ
ถามว่าไปรษณีย์มีอะไรครับ
เออไม่มีอะไรเลยครับ ก็แค่ว่าถามว่าพี่อะมีพัสดุตกค้างไหม ผมจะได้สอบถามเลขให้
คุณโทรมาถามเขาอย่างนี้แหละครับผมไม่มีไม่เคยส่งไม่เคยสั่งซื้อ
อะไร ไม่ใช่หรอกครับ แต่ว่ามันมีมีขอชื่อนามสกุลได้ไหมผมจะได้เช็คให้ เพราะว่าในระบบเป็นชื่อเป็นเอ่อเบอร์โทรของพี่อยู่อะนะ
คุณโทรคุณโทรคุณโทรมาไม่รู้ชื่อเหรอครับ
อะไรนะฮะ
คุณติดต่อเข้ามานี่คุณไม่รู้ชื่อเหรอครับ
ไม่รู้ครับ ก็ทางระบบมันขึ้นมาผมเป็นเอ่อ call center ก็เลยรู้ว่าเอ่อข้อมูลมันเป็น auto มาก็เลยต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม
ตรงนี้นะครับอยากรู้นะครับคุณตรวจสอบทะเบียนราษฎร์นะครับผม
เนี่ยฟังนะว่าคนอื่นอ่ะเวลาเขารับสายอ่ะมันก็รู้สึกอย่างเงี้ยแหละรู้สึกยังไงรู้สึกงงไหม
งงที่อะไรมึงโทรมาหาพ่อเหรอ
ก็กูไม่ได้โทรมึงอะโทรมา